ถวายมุทิตาสักการะแด่ท่านเจ้าคุณ พระศรีวชิราภรณ์ เกรียงไกร กิตติเมธี ปธเก้า ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวา กรุงเทพมหานคร รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าคณะภาค แปด ดูแลกำกับรับใช้สนองงานคณะสงฆ์ หก จังหวัด คือ อุดรธานี หนองคาย เลย สกลนคร หนองบัวลำภู บึงกาฬ วันที่ สามสิบ มิถุนายน พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระศรีเสริมส่งสงฆ์มงคลชัย วชิราภรณ์น้ำใจ ผ่องแผ้ว เกรียงไกรงานสดใส ใจก่อ บารมี กิตติเมธีแก้ว เพริศแพร้ว มุนีสงฆ์ วัดยานยานถิ่นนี้ มีตำนาน นาวางามโอฬารนิพพานแก้ว พระมหาธีราจารย์สานต่อ ก่อนาวา สมเด็จเสร็จงานแล้ว มอบแก้วเป็นสีสงฆ์ พระศรีเสริมส่งสงฆ์ มงคลชัย วชิราภรณ์น้ำใจ ผ่องแผ้ว เกรียงไกรงานสดใส ใจก่อ บารมี กิตติเมธีแก้ว เพริศแพร้ว มุนีสงฆ์ วัดยานยานถิ่นนี้ มีตำนาน นาวางามโอฬารนิพพานแก้ว พระมหาธีราจารย์สานต่อ ก่อนาวา สมเด็จเสร็จงานแล้ว มอบแก้วเป็นสีสงฆ์ ด้วยมิตรภาพแห่งใจ พระราชญาณกวี ปิยโสภณ ประพันธ์ในนามคณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา จิตอาสา กรรมการกองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก กรุงเทพมหานคร